ส่วนตำรวจภูธรจังหวัดน่านจับผู้ต้องหา 3 คนนะครับพร้อมกับยึดเฮโรอีนน้ำหนัก 35 กิโลกรัมพร้อมกับขยายผลเพื่อจับผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีครับ เฮโรอีนน้ำหนัก 35 กิโลกรัมเป็นของกลางที่ตำรวจภูธรจังหวัดน่านร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดจากผู้ต้องหาค้ายาเสพติด 3 คนขณะที่ลำเลียงผ่านด่านตรวจบ้านนาหวายใหม่หมู่ที่ 5 ตำบลป่าคาหลวงอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับโดยยาเสพติดทั้งหมดนั้นซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะ ผู้ต้องหายอมรับว่าลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะนำไปส่งในพื้นที่ชั้นในแต่ว่าถูกจับก่อน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายพร้อมกับอายัดเงินสดในบัญชีธนาคารของผู้ต้องหา 800,000 บาทและกำลังเร่งขยายผลเพื่อติดตามจับผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีครับ